So สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ Em Tattoboy พี่เอเวอร์ วันนี้ผมจะมาทำหมูปิ้ง อย่างที่ตลาดเมืองไทยเขา รับประทานกันนะครับ Heute mache ich Schweinespießli thailändische Style ไปดูกันนะครับ
อันนี้คือเมื่อกี้ที่เราหั่นหมูแล้วก็ ส่วนผสมลงไปเราลืมนะคะ เราก็เลยอยู่บ้านคิดว่าเออไหนๆทำแล้วอัดคลิปเล่นๆดีกว่า แต่จะบอกส่วนผสมนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนครึ่ง1ช้อนโต๊ะกับอีกหนึ่งครึ่งหนึ่งอันนี้ประมาณ1ช้อนครึ่งเหมือนกัน อันนี้2ช้อนโต๊ะ อันนี้ก็1ช้อนโต๊ะ อันนี้ประมาณ1ช้อนชา คือพริกไทยนะคะ อันนี้ผงชูรสประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไร น้ำตาล น้ำตาลปึก
น้ำตาล
Palm sugar, sugar palm
Ja, genau.
อันนี้ใส่ประมาณ6ก้อนเล็กๆนะคะ6ก้อนเล็ก แล้วก็มาสับสับสับเอามาบดให้มันละเอียด แล้วเราก็ ไปผสมให้เข้ากัน แล้วก็มี อะไรอะ กระเทียม5กลีบใหญ่ แล้วก็ รากผักชี4รากใส่1ต้น ใส่ต้นเขียวมันไปด้วย1ต้นนะคะ รากผักชี4ต้น แล้วก็ เบกกิ้งโซดา1ซอง เพื่อที่จะให้หมูมันนิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเบกกิ้งโซดามาผสมกับน้ำเย็นจัด ไม่มากนะคะ ประมาณ2ช้อนถึง3ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เอาผสมกันแล้วก็เทใส่หมู แล้วก็นวดนวดไปอย่างนี้ให้มันเข้ากัน จนไม่เหลือน้ำซอส จนเรามั่นใจแล้วว่าซอสส่วนผสมของเราทุกอย่างผสมเข้ากันดี จนมองไม่เห็นซอสเลยนะคะ ดู หมูมันก็จะหมักเข้าไป
So Leute, ich erkläre euch auf Deutsch. 6 Stück von dem, Palmzucker, 8 Knoblauch.
Nein, 5.
5 Knoblauch, Koriander,
4.
4 so kleine Stäbli und mit Wurzeln, weißt du, vom thailändischen Koriander. Und bloß noch
Das
halbe so
1ช้อนชา
Eben so Teelöffel eine. Das da.
1ช้อนโต๊ะ
So ein Esslöffel. Das da.
2ช้อนโต๊ะ
Maggi. Und das da?
หนึ่งครึ่ง
หนึ่งครึ่ง
หนึ่งช้อน
Ein Esslöffel, eineinhalb Esslöffel.
อันนี้หนึ่งครึ่ง
Und da auch eineinhalb. Und da ist eine, oder?
สวายบอกแล้ว
สองช้อนบอกไปแล้วลืม
ไม่ต้องบอกซ้
ไม่ต้องบอกซ้ำนะครับ
ำนี่เราเรียงมาเงี้ยเราก็จำว่าไหนบอกแล้วนะคะ อันนี้ใส่ไป3ช้อนโต๊ะ นม
Und Milch.
นมปกติ3ช้อนโต๊ะค่ะ
3 Esslöffel.
อือฮึ
Und dann zusammen da rein. Knete, knete, knete. Ah, noch etwas. Backpulver noch. Mit ganz kaltem Wasser. Ein ganz Backpulver, ganz wenig kaltes Wasser und dann auch da rein tun. Dass der Fleisch richtig zart ist, weißt du? Also, jetzt ist sie am Kneten.
แล้วก็นวดไปจนถึง 30 นาทีถึง 45 นาทีนะคะ 30 ถึง 45 นาทีแล้วเราก็มาลองปิ้งกันดู เรามาลองทำหมูปิ้งว่ามันจะนิ่มอย่างที่สูตรเขาบอกไหม
Ja.
แต่พวกเราลองมาหลายสูตรต่อหลายต่อหลายสูตร แต่ว่าสูตรนี้ work มากที่สุด นิ่มแล้วก็เหมือนเมืองไทยมากที่สุดค่ะ
ลองมาหลายสูตรแล้วไม่ไปหลายสูตรแล้ว
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะลองเสียหมูไปหลายโลเหมือนกันนะคะ กว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ได้ เพราะว่าลูกชายชอบมากค่ะหมูปิ้งไปเมืองไทยทีไรหนึ่งอาทิตย์กินแต่หมูปิ้งตอนเช้า ก็เลยต้องหัดทำให้เขาชิมดูว่าจะเป็นกันยังไง
Yeah. Yeah. Ja, eben. Ihr müsst so kneten, bis keine Soße mehr gibt, dass alles im Fleisch ist. Und nachher 30 bis 40 Minuten ziehen lassen.
อือฮึ
Weißt du, wir haben vorher schon lange vorbereitet. Ich habe nicht gesagt genau, jetzt einfach Schwein schneiden,
อือฮึ
Knoblauch schneiden, rein tun, Koriander rein tun, Pfeffer ein bisschen, thailändische Aromat ein bisschen,
Und alles da was Seite vorher.
Palmenöl ein bisschen, was ich da alles gesagt habe. Und dann gibt es so eine Soße, weißt du? Versteht? Yeah.
แค่นั้นแหละ
โอเค เดี๋ยวเรารอดู อันนี้ก็คือหมูปิ้งที่แฟนที่เราทำกันเมื่อกี้นะครับ หมูปิ้ง แล้วใส่เตาอบ มีส้มตำด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวขาดไม่ได้ Ja. Haben wir jetzt Spießli, หมูปิ้ง
ที่เราทำเมื่อตอนกลางวันกันนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย
ไหนลองดูดิ
ผักก็มีชะอม ผักบุ้ง ต้นหอม <laughs>
ใช่ So, jetzt probieren wir mal. He? Papayasalat haben wir da.
แค่5 นาทีพอนะ
Fein und so.
อันนี้ พริกทอด กรอบรสลาบ ตามแม่อีพิมพ์
อืม
จัดไปนะคะ เราก็จะเทกันอย่างนี้เลย
อืม ไม่ใช้ช้อนกลางนะ
เออ ไม่เป็นไร กินสองคนผัวเมียที่แล้วโควิดคงไม่มี
อืม
อ่ะ Das da. Gute Miteinander ทานให้อร่อยนะครับ
ว้าว
แต่พริกทอดของ พิมรี่พายของเขาแน่นอนจริงๆรสลาบ อุ้ย ตื่นเลยเห็นไหม
อืม
จะได้ไหมคะ
อืม
หมูอร่อยไหม
อืม พอดีเลย นะ
จริงอ่ะ
เหมือนชุดที่แล้ว เอ้ย
อืม อร่อยครับ
เผ็ดขึ้นหัวเลยคันหัวไป ว้า
อือหือ นะ เหล็กเย็นเลย
อืม
อืม อือหือสุด เฮ้ยเหมือนอร่อยกว่ารอบที่แล้วอีกอะ
อืม เผ็ดจนคันเลย อ่า
สามีไม่ค่อยทานเผ็ด นั่งพื้นเลย เอาแบบถนัดถนัด อืม
อู้
อ้าว อืม
เออ เผ็ดนะ
อือหือ
Aber mein Gott.
อืม อร่อยไหม
Da, es ist mega fein gewesen. Danke für Zuschauen und nicht vergessen, liken, teilen und abonnieren.
กด sub กดไลค์ กด subscribe
Ah.
แค่นี้คงพอ อะไรนะ คลิปนี้คงพอ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สามีไม่ไหวแล้ว
Peace. Yeah.